และเบรกนี้นะคะ เราจะได้เจอกับแขกรับเชิญของเรากันแล้วค่ะ
ว้า
เออ
วแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการตกหลุมรัก
ตกหลุมรัก
ใครสักคนหนึ่งในความรักวัยเรียนใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยไม่มั่นใจว่าเราชอบเขาหรือเปล่า
เอ อ
เราไม่มั่นใจว่าเขาชอบเราหรือเปล่านั่นเอง
อ่า
แต่ว่าเราเนี่ยก็มั่นใจในของตัวเองนะว่าแบบเอ้ยจะทำให้เขาชอบเราให้ได้นั่นเองค่ะ
เอเราจึ้งอยู่ ถูก
กับเพลง You Like Me Too จากสาวๆวง THX นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยพร้อมหวีดหรือว่าแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักของสาวๆ ในรายการได้ที่ #YoungsterXThanks ได้ทุกๆ แพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
ใช่ แต่เชื่อว่าสาวๆ นะคะ ก็พร้อมที่อยากเจอกับทุกคนแล้วค่ะ งั้นไม่รอช้า เราขอส่งทุกคนไปฟังเพลง You Like Me Too กันเลยค่ะ
Till you see me. Just tell me, baby. แค่อยากจะรู้ Baby, it's you. Do you like me too? 'Cause I like you. I wanna feel your love ไม่ได้จะคิดกันเลย ก็เธอคือคนที่เคย คิดแล้วก็ฝันไว้เลยมีคนมากมายแต่เธอดูไม่เหมือนใครที่เจอ น่ารักจนใจระเบิดเธอน่ะตรงใจฉันเลย คนชอบเธอมีตั้งเยอะ ฉันโดนใจเธอบ้างหรือเปล่า คิดที่ไรมันก็แพ้ Baby, you're my lover แล้วคนแบบไหนที่เธอตามหา คนที่เธอเฝ้ารอ Just wanna know แค่อยากจะรู้ You like me too อย่าให้ฉันต้องลุ้นไม่อยากคิดไปเองคนเดียวแค่อยากให้รู้ Baby, it's you. Do you like me too? 'Cause I like you. อยากให้เธอดูดีๆ บอกเลยฉันก็ไม่ได้ธรรมดา I'll make you feel extraordinary. ถ้าไม่ใช่ฉันมันก็คงน่าเสียดาย อยากเข้าไปทักแต่ว่ามันก็ขี้อาย เธอทำให้ใจฉันละลาย จะให้ฉันไม่หลงเธอได้ไง คนชอบเธอมีตั้งเยอะ ฉันโดนใจเธอบ้างหรือเปล่า คิดที่ไรมันก็แพ้ Baby, you are my lover. แล้วคนแบบไหนที่เธอตามหา คนที่เธอเฝ้ารอ Just wanna know แค่อยากจะ รู้ You like me too อย่าให้ฉันต้องรู้ไม่อยากคิดไปเองคนเดียวอยากให้รู้ Baby it's you. Do you like me too? 'Cause I like you. ฉันต้องทำไง Can I call you mine? เป็นฉันได้ไหม You make me feel like this is unreal จะทำทุกอย่าง till you see me. Just tell me แค่อยากจะรู้ You like me too อย่าให้ฉันต้องรู้ไม่อยากคิดไปเองคนเดียวอยากให้รู้ Baby it's you. Do you like me too? 'Cause I like you. แค่อยากจะรู้ You like me too. อย่าให้ฉันต้องรู้ไม่อยากคิดไปเองคนเดียวอยากให้รู้ Baby it's you. Do you like me too? 'Cause I like you.
และเบรกนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับสาวๆวง THX นะคะ กับเพลง You Like Me Too เพื่อเพื่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้สาวๆเนี่ยแนะนำตัวกับแฟนๆเลยค่ะ
THX.
We are THX.
เอ๊ เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนเลย
สวัสดีค่ะ แบมแบมค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะพัชจังค่ะ
สวัสดีค่ะตาตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ซินดี้ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ เลค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะ แบรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เชียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟรชค่ะ
เย้
ยินดีต้อนรับพี่ๆนะคะ เข้าสู่รายการของเราด้วย แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับการ comeback ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล
เพลงคือกลับ้มาแบบน่ารักสดใสสุดๆเลย
ว จริง เห็น MV คือน่ารักสดใสมาก ๆ แล้วอยากรู้คอนเซปต์ของเพลงนี้เลยว่าคอนเซปต์มันคืออะไรคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเพลงนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับการที่เราอ่ะแบบตกหลุมรักใครสักคนนึงแล้วก็แบบอยากจะรู้ว่าเขาอ่ะคิดเหมือนกับที่เราคิดไหมถึงแม้ว่าเราจะไม่แน่ใจในตัวในว่าเขาจะชอบเรากลับหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าเราเนี่ยสามารถคว้าใจเขาได้แน่นอนค่ะ
อ่า เอ อ ก็คือสาวๆทั้ง8ก็คือชอบผู้ชายคนเดียวกันไปเลย
ใช่
ให้มันจบ อื
และเพลงนี้ก็คือเกี่ยวกับความรักในวัยเรียนอย่างที่บอกใช่ไหมอยากรู้ว่าในชีวิตจริงของพี่ๆแต่ละคนเนี่ยเวลามีความรักในวัยเรียนเป็นสายไหนกันบ้างคะ
ม เออ
แบบเราเป็นสายรุกไหมหรือว่าเอ้ยสายแบบแอบชอบเฉย
แอบชอบ
อ๋อ
เริ่มจากข้างบนบ้างดีกว่า
ได้
ก็ถ้าเป็นหนูก็แบบจะแบบ แอบแบบเมาส์กับเพื่อนว่าเอ้ยแบบคนนี้คนนี้อะไรอย่างงี้แต่ว่าเราจะแบบไม่เข้าไปหาเขาเพราะว่าแบบขี้อายค่ะจะอยู่เฉย
สายแบบแอบชอบ
แอบอ่ะ
ของหนูเป็นแบบว่าสายแอบมองมากกว่า ก็จะให้คะแนนทางรุ่นพี่ตรงกับคอนเซ็ปต์ MV พอดีก็จะเป็นแบบสายแอบมองแอบคลั่งรักคนเดียว
แต่ยังไม่บอกเขา
ใช่ค่ะ
แต่พอเจอก็แบบทำเฉย
ใช่
keep look นิดนึงอ่ะ
ก็สำหรับพี่นะคะก็น่าจะเป็นแบบว่ารุกสายรุก
เฮ้ย
เราไม่รอช้าเราชอบใครเราแบบเข้าหาเลย
โอ้
ก่อนที่คนอื่นจะแซง
ๆเข้าหายังไงคะปกติ
ก็อาจจะแบบว่าชวนไปออกกำลังกายหรือเปล่า
โอ้โห
กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะชวนไปตีเทนนิสชวนไปต่อยมวย
แปลก
เอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เข้าฟิตเนส
เข้าฟิตเนส
ใช่
ไปต่อยมวย ตีเทนนิส
อ๋อ
อะไรแบบนี้
ที่เรบ้าง
ของหนูนะคะก็จะเป็นสายแบบแอบชอบแบบแอบมองเฉยๆแบบไม่พูดออกไปค่ะ
ของหนูก็จะเป็น feel เอาตัวเองไปอยู่ในแบบจุดที่เขาจะมองเห็นใช่
แต่ไม่บอก
แต่แบบฉันไม่ได้ชอบเธอนะฉันไม่ได้ชอบเธอนะแต่แบบขอมีซีนหน่อย
อันนี้ดีอันนี้ดี
ขอมีซีนหน่อย
พี่แผนมาก
ถูกค่ะ
ดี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 ของตาต้าก็จะเป็นแบบสายนิ่งๆเงียบๆคือเอาจริงเขาก็ไม่รู้หรอก มันเงียบเกินอะสมมติเขาอยู่ข้างๆอย่างนี้ชอบทำไมก็อ๋อโอเค สุดท้ายเขาก็ไม่รู้ ก็จบ
หวีดกับเพื่อนบ้างไหมคะ
ก็มีหวีดค่ะเมื่อไหร่ก็
แต่พออยู่ต่อหน้าปุ๊บซึนเลยเป็นคนซึนเลย
เลย
แล้วน้องเล็กล่ะน้องเล็ก
ของหนูจะเป็นแบบเหมือนของพี่ซินดี้กับพี่ตาต้ารวมกัน คือสมมติถ้าเจอตัวแบบตัวจริง ๆ แบบนี้ใช่ไหมหนูก็จะแบบทำตัวไม่ถูก แต่ว่าถ้าสมมติเราแบบอยู่ไกลๆกันใช่ป่ะหนูก็จะพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในจุดให้เขาเห็นเรา ให้เขาแบบมาจีบได้
แล้วถ้าอยู่กับเพื่อนนี่เป็นเพื่อนบอกเพื่อนว่าอะไร
เดินออกไปไกลๆ
เดินออกไปเขาอยู่นู่นละ
เออคือทำตัวไม่ถูก
เขาเห็นนี่คนเดียวให้เขาเห็น
ใช่
โอ้
ส่วนนี่สายแบบเก็บทรง
เก็บ
ทรงอยู่นิ่งๆเงียบๆไม่ให้เขารู้
แล้วเขารู้ไหมคะ
ไม่รู้สิ
เขาก็ไม่รู้ด้วย
โอ้แต่ว่าเพลงนี้ก็คืออ่ะอันนี้มาใน part ของ MV บ้างแหละ เราได้พี่ก้าวมาเป็นพระเอก MV ของเราด้วย อุ้ยดูมีคนเสียอาการอยู่อ่ะถามความรู้สึกก่อนว่ารู้สึกยังไงที่ได้พี่ก้าวมาเป็นพระเอก MV
ก็
เขิน
ดี
ก็รู้สึกชอบ
รู้สึกอยากเป็นเทวพรหม
ก็คื รู้สึกชอบด้วยหล่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีใครที่เสียอาการที่สุดในวงไหมเออเสียอาการที่สุดเลย
เชี่ยว
เลยเหรอ จริงเหรอ
หนูอะโดนแซวว่าแบบหนูอะเขินพี่ก้าวจนหูแดง
อันนี้ไม่พูดถึง
ไม่แท้จริงแล้วอาจจะทา blush on
เราหูแดงจริงตอนเนี้ย
จริงเหรอไม่
จริง
ใช่ค่ะก็เขิน
เจอตัวละเจอตัวละ
โอ้เจอแล้วว่าใครเสียอาการสุด แล้วคือแต่ละเพลงเนี่ยมันต้องมี killing part เออท่อน killing part คิดว่าเพลงเนี้ยท่อน killing part อยู่ part ไหนของใครแบบว่าขอแบบว่า part เดียวเลย ท่อนเดียว
part ที่จึ้งที่สุด
เออ
part ไหน
หนูคิดว่าอันนี้คิดนะ เพราะว่าคิดว่าเป็นท่อนซินดี้
เฮ้ย
เพราะว่า เหตุผลเพราะว่าเหมือนมีแฟนคลับอะค่ะเขาเขียนเอาไปลงใน X ค่ะ ว่าชอบท่อนนี้ โชว์หน่อย
เออ
ไม่ได้ค่ะ
ปิดรายการเลยปิดรายการเลยตอนนี้
กล้องไหนดีคะ I'll make you feel extraordinary.
โอ้ยเราจะมาสำเนียงเดียวกันไม่ได้
เปิดเห็นเปล่า
Ordinary
เรามี killing part กันไปแล้ว อยากให้ลงความเห็นกันหน่อยค่ะว่ามีท่อนไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดไหม
ท่อนในเพลงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ท่อน
ท่อนฮุกค่ะ เพราะอะไรถึงรู้สึกว่ายากสุด
เพราะว่าหนึ่งก็คือเสียงสูง แล้วก็เหมือนมีไล่โน้ตอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบรู้สึกว่าท้าทาย
ใช่แล้วก็เรื่องแบบท่าเต้นคือแบบคนอาจจะเห็นว่าเต้นตามได้ง่ายใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนเราเรียนจริงๆเนี่ยครูเขาจะแบบบีตลอดว่า ให้เต้นง่ายแต่ไม่ง่ายแบบมันจะต้องช้ามาก
detail แบบทุกอย่าง
ใช่ แบบเราจะเต้นแบบไม่รีบ
ร่างกาย
ใช่
โอ้โหก็คือแต่ละ part ก็คือมีแบบว่าความยากหมดเลย แล้วพอพูดถึงท่าเต้นช้าต้องเต้นให้ง่ายแล้วดูไม่ง่าย แล้วต่อไปอยากให้สอนเต้น challenge เพลงนี้
ได้เลย
ได้ค่ะ
ที่แอบซ้อมกันแล้วเล็ก
มันดูไม่ค่อยสนิทกับร่างกายเท่าไหร่อ่ะ
โอเคค่ะ
มา
แค่อยากจะรู้ ม้วนผม You like me too อย่าให้ฉันต้องรู้
ยักไหล่
ยักไหล่
ไม่อยากคิดไปเองคนเดียว
ประมาณนี้ประมาณนี้
ๆจบยังคะ
แค่นี้
ยัง
ยัง
ไม่ตายแล้วเอาได้ไหมคะ
เอาต่อต่อได้ต่อเลยต่อเลย
พอหมายคิดไปเองคนเดียวเอาลง
แค่อยาก
รู้
อันนี้ควงเอวสองรอบ
โอ้ย
Baby, it's you. Do you like me too? 'Cause I like you.
โอ้โห
detail เยอะกว่าตอนที่แกะกันเอง
ใช่แกะกันเองแบบโอ้โหโอ้ย
พอตั้งเต้นมันก็อะไรกันก็ง่าย
ยากเลยทีนี้
มา3 4
แค่อยากจะรู้ you like me too อยากให้ฉันต้องรู้ ไม่อยากคิดไปเองคนเดียวแค่อยากให้รู้ Baby, it's you. Do you like me too? 'Cause I like you.
ได้อยู่
ได้อยู่หมายถึงว่า
ได้อยู่แปลว่า
แต่พิธีกรคือพอเลย
พอแล้ว
แบบนี้แบบเดียว
ไม่สนิทกับร่างกาย
สุด
มาพูดถึง MV ต่อดีกว่าค่ะ กับบรรยากาศใน MV มีอะไรมาเมาไหมคะ เกี่ยวกับแบบความตลกในกอง
มีใครสร้างตำไหม
นะคะ
เมาเพราะ MV ก็ได้นะคะพี่ก้าวเป็นไงบ้างคะมีอะไรให้เมาไหม
พระจางอะพระจาง
อ่ะหนูจะเล่าให้ฟังก็คือว่าฉากหนูอะค่ะ เป็นฉากที่แบบต้องเอาหนังสือมาปิดหน้าแบบเราแบบนอนแล้วเอาหนังสือปิดทับหน้าแล้วแบบพี่ก้าวเขาก็เดินมาหยิบหนังสือใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมาแบบแอบอ่าน แล้วเขาก็อ่านจริง ๆ แล้วเขาก็เอ๊ะ หนังสือเล่มนี้มันเก่าเนาะรอยเลอะเต็มไปหมดเลย ที่ไหนได้เลอะ makeup อยู่แบบแปะเข้าไป
ดีนะคือแบบไม่แปะไปทั้งหน้าเลย
ใช่โชคดีที่แบบไม่ใช่หน้าหนูแบบออกมาเป็นอีกหน้าหนึง
เธอทิ้งอีกหน้าไว้บนหนังสือ
หน้าใครคะเนี่ย
หน้าใครหน้าใคร แล้ว MV นี้มีอุปสรรคไหมตอนถ่าย อากาศหรือว่ามีเรื่องอะไรอีกไหม
เราถ่าย2 วันด้วย
อืม
part เต้นวันแรกค่ะ part เป็น part เต้นก็คือ เราเต้นตั้งแต่
6 โมง
เช้ายัน6 โมงเย็นค่ะ คือเต้นแบบ non stop เลย แบบพักเบรกกินข้าวไม่ถึงชั่วโมงมั้งแล้วก็ไปเต้นต่อเปลี่ยนชุด
ไม่เราเปลี่ยนแบบ makeup เปลี่ยนทรงผมด้วยแล้วก็เปลี่ยนชุดด้วยเพื่อแบบไปเต้นแล้วก่อนหน้านี้เราตื่นมาแต่งหน้าตอนตี 2ค่ะแล้วแต่งหน้าตี 2แล้ววันนั้นพวกเราเลิกซ้อมกัน 4 ทุ่มเหมือนเราแค่กลับไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วออกมาเลย
4
ใช่ก็คือพักผ่อนน้อยแล้วก็เหนื่อย
ใช่ก็คือ
แต่เพื่อ MV ทำได้
ทุกคนก็อย่าลืมไปฟังกันนะคะ
ถึงออกมาน่ารักขนาดนี้โอ้โอเค เห็นคลิปใน X ว่ามีการนั่งวินมอไซค์ไปแสดงคือรู้สึกยังไงที่เรื่องแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นกับวงเราแล้ว เพราะว่า T-Pop ทุกวงต้องเคยเจออะไรแบบนี้
อันนี้คือคลิปที่ลงใน X
คือมีมาก
ใช่คนที่เห็นก็คือป๊อปปองกูลโอ๊ตปราโมท
มาหมด
คือมาหมดแล้ว
อันนี้คือเกิดขึ้นกับเราแล้ว
กระแตคือจะบอกว่าตอนแรกแซวเล่นๆเฉยๆตอนอยู่บนรถแบบ
ไปไม่ทัน
ไปไม่ทันแน่เลย
สงสัยต้องได้นั่งแน่เลย
พี่อาหันมาเด็กๆเตรียมลงนะ
จังหวะนั้น
ช็อตไหมคะช็อตไหม
ช็อกมาก ไม่แต่หนูแอบรู้สึกดีที่ได้ลงเพราะตอนนั้นเมารถมากแล้วพอออกไปแบบได้ใช่พอได้อากาศก็แบบโอ้ดีขึ้นใช่
แล้วคือตอนนั้นตั้งนานอ่ะไม่เจอมอไซค์เลยหานานมากมอไซค์แบบประมาณเกือบ10 นาทีค่ะหานานมากคือทั้งเปิดหน้าต่างแบบชะโงกดูว่ามีข้ามทางไหม
แล้วก็แต่งตัวกันเต็มแล้วแบบชะโงกออกไป
ใช่แล้วคนก็มองคนก็แบบ
เราแบ่งเป็น2เซต
อยากเล่าฝั่งที่เรามาถึงแล้วมาก
เราแบ่งเป็น2เซต
ใช่
4คนก็คือ
อยู่ด้วยกัน
แบรี่พัดตังนั่งมอเตอร์ไซค์ส่วนหนูอ่ะเหลืออีก4คนมาถึงงานแล้วแล้วคือเนี่ยตอนมาถึงงานเวลาก็แบบฉิวเฉียดมากแบบจะทันไหมทีมงานเดินมาว่าถ้าไม่ทันก็ต้องขึ้น4คน แล้วก็คือถ้าสมมติขึ้น7คนอย่างเงี้ยมันยังได้เพราะเรามี8ขึ้น7แต่นี่คือมี8เหลือ4มันได้ยังไง
หายไปครึ่งนึงเลย
วันนั้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นไม่เคยตื่นเต้นมาก่อนไม่ใช่ตื่นเต้นขึ้นเวทีตื่นเต้นแบบฉันจะได้โชว์เลยเหรอตื่นเต้นมากแล้วพอแบบน้องเดินมาวิ่งมาแล้วแบบทุกคนแบบเย้
ก็คือสรุปก็คือขึ้นทันใช่ไหม
ใช่
เป็นงานอะไรคะถามได้ไหมตอนนั้น
Japan Expo ค่ะ
พอลงจากมอไซค์ปุ๊บก็โชว์เลย
ใช่
ใช่แบบ in-ear แล้วขึ้นเลย
โอ้เป็นการสู้ชีวิตของวงแตง
เปิดได้บัตรวีมี
ใช่
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ลงความเห็นกันว่าเพลงนี้ควรฟังตอนไหนที่สุดคะ
ตัวแทนก็ได้ค่ะ
ตอนทุกตอนค่ะ สามารถฟังได้ทุกตอนแบบกินแบบกินข้าวอยู่ก็เปิด MV ดูได้ชิวๆ
อาบน้ำก็ฟังได้
อาบน้ำเราก็เปิดเป็นเสียงเอาได้หมดขับรถก็
ฟังได้หมดและดีที่สุดคือตอนตกหลุมรักใครสักคนนึง
เนียนๆส่งเพลงไปให้เขา
แบบคิดเหมือนฉัน
ฟังเพลงนี้เคยได้ฟังเพลงนี้เปล่าฟัง
ไม่เคยเลย
เพ
เพราะจัง ผู้หญิงทะเลาะกลับมาเธอดูผู้หญิงใน MV แย่เลย
เมื่อกี้พี่เบดี้บอกเล่น One Song ใน IG
ว่าถ้าเราส่งเพลงนั้นให้คนที่ชอบแล้วนี่เราอยู่ใน MV นี้นะ
ไม่ใช่คอนเทนต์ที่ทำตามกันได้ง่ายๆนะ
แคมเปญนี้วงแตงชนะ
ใช่แล้วบอกเลยว่าเบรกนี้นะคะก็คือคุยกันสนุกมากเลยแต่ว่าเบรกหน้าเนี่ยเราจะมีเกมมาให้สาวๆเล่นกันด้วยค่ะจะเป็นเกมอะไรรอติดตามกันที่เบรกหน้าค่ะ
นี่แล้วกลับมาที่เบรกนี้นะคะอย่างที่พันษาได้บอกไว้เลยว่าเดี๋ยวเราจะมี challenge มาเล่นกันซึ่ง challenge ของเรามีชื่อว่าอะไรคะ
Speed Slow Challenge ค่ะ
โดยกติกาก็คือชื่อเกมบอกไว้แล้วมีทั้ง speed และ slow โดยที่พี่ครีเอทีฟของเราได้แบบ
Slow
mix เพลงมาเรียบร้อยแล้ว มีทั้ง
ใช่แล้ว
เป็น speed เร็วแล้วก็ช้าเลย
ใช่แล้วค่ะ
โดยสาวๆวง THX นะคะ จะต้องเต้นให้จบเพลง โดยพวกเรา3คนจะเป็นคนตัดสินว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ใช่แล้ว ใช่ พร้อมไหมคะ
พร้อมไม่
พร้อมก็ต้องเดี๋ยว
ไม่พร้อม
พร้อมหน่อย
ไม่ปรึกษากันเลย
อ่ะอีกรอบนึงพร้อมไหมคะ
พอ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวให้สาวๆ blocking กันก่อนเลยค่ะใช่
อ๋อ
blocking กันได้เลย
บล็อกเลยบล็อกเลย
อ่ะ
โอ๊ย
ถ้าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านมีบทลงโทษด้วย
โอเคค่ะ
มา
เรียบร้อย 3 2 1
3 2 1
I wanna feel your love ไม่ได้จะคิดกันเลยก็เธอคือคนที่เคยคิดแล้วก็ฝันไว้เลยมีคนมากมายแต่เธอดูไม่เหมือนใครที่เจอน่ารักจนใจระเบิดเธอน่ะตรงใจฉันเลย
คนชอบเธอมีตั้งเยอะฉันโดนใจเธอบ้างหรือเปล่า
คิดที่ไรมันก็แพ้ Baby you're my lover
แล้วคนแบบ
ไหนที่เธอตามหา คนที่เธอเฝ้ารอ Just wanna know แค่อยากจะรู้ You like me too อยากให้ฉันต้องรู้ ไม่อยากคิดไปเองคนเดียวแค่อยากให้รู้ Baby it's you Do you like me too? 'Cause I like you
ให้เธอดูดีๆบอกเลยฉันก็ไม่ได้ธรรมดา
I'll make you feel extraordinary ถ้าไม่ใช่ฉันมันก็คงน่าเสียดายอยากเข้าไปทักแต่ว่ามันก็ขี้อายเธอทำให้ใจฉันละลายจะให้ฉันไม่หลงเธอได้ไง
คนชอบเธอมีตั้งเยอะฉันโดนใจเธอบ้างหรือเปล่า
คิดที่ไรมันก็แพ้ Baby you are my lover
แล้วคนแบบ
ไหนที่เธอตามหา คนที่เธอเฝ้ารอ Just wanna know
แค่อยากจะรู้
You like me too อยากให้ฉันต้องรู้ ไม่อยากคิดไปเองคนเดียว
แค่อยากให้รู้ Baby it's you
Do you like me too? 'Cause I like you
ฉันต้องทำไง Can I call you mine เป็นฉันได้ไหม
You make me feel like this is unreal จะทำทุกอย่ Till you see me. Just tell me baby อยากจะรู้ You like me too อยากให้ฉันต้องรู้ไม่อยากคิดไปเองคนเดียวอยากให้รู้ Baby it's you. Do you like me too? 'Cause I like you. อยากจะรู้ You like me too อยากให้ฉันต้องรู้ไม่อยากคิดไปเองคนเดียวอยากให้รู้ Baby it's you. Do you like me too? 'Cause I like you.
โอ้โห
โอ้โห
เหนื่อยไหมคะ
เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อย
ชิวชิว
ไม่เหนื่อยแต่ว่า
แต่คือตาต้าคือพูดถูกเรื่องให้ผิดหวังมากเมื่อกี้ คือเร็วเท่านี้ตลอด โอเคมาเรามาบอกดีกว่า ว่าผ่านไหม
1 2 3
ผ่าน
แล้วเราก็คือมีของรางวัลมาให้ด้วยนั่นเองค่ะ
นี
ก็คือ
่
ฮานามิเข้าเก็บเลยเพื่อนค่ะ
นี่
ใช
โอเค
่
เป็นไงบ้าง โอเค วันนี้ก็คือสาวๆก็คือทำ challenge กันแบบว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวให้สาวๆฝากผลงานหน่อย
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะก็ <coughs> แป๊บนึงนะคะ
เหนื่อย
ยังหอบอยู่ขอเวลาแป๊บ
เตรียมทำคลิปมากค่ะ
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา THX ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยซิงเกิลที่ 2 ไปแล้วนะคะ กับเพลง You Like Me Too ค่ะ ตอนนี้ก็สามารถรับชม MV ได้แล้วนะคะ ทาง YouTube ช่อง E29 ค่ะ แล้วก็สามารถฟังได้แล้วทุก streaming platform ค่ะ
เย้ไปฟังเพลงน่ารักมากๆ วันนี้ต้องขอบคุณ THX มากๆเลยนะคะ ที่มาพูดคุยแล้วก็มาเล่นเกมกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนุกมาก งั้นเราขอฝากช่องทางการติดตามของเราบ้างนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage Instagram แล้วก็ TikTok ของช่อง Mono29 Music Station ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเสียดายมาก ๆ เลยที่หมดเวลาลงแล้วนะคะ ในรายการ Youngster Idol Chit Chat รายการที่จะชวนเพื่อนๆ มา chit chat กับแขกรับเชิญกันแบบ Exclusive สุดๆ แถมยังมีโชว์ปังๆ เตรียมมาฝากเพื่อนๆ กันอีกด้วยค่ะ
และสามารถพบกับพวกเราใหม่ได้ทุกวันพฤหัสตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปเลยค่ะ
ทางช่อง Mono 29 Music Station 3bb giga TV กด 202 AIS Play กด 304 และเรานะคะก็ยังมีไลฟ์สดในช่องทางของ Facebook ของ Mono 29 Music Station อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย